มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปฐมพงศ์ มูฟออนไวปลูกต้นรักกับจีน่า เดอะเฟซ เพิ่งมีข่าวเลิกรากับอดีตสาวมุกวรนิษฐ์นะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ล่าสุดก็ดูเหมือนเรื่องหัวใจของพระเอกหนุ่มหน้าใส ทอยปฐมพงศ์จะถูกจับตามองอีกครั้งนะคะ หลังเพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาจับผิด ภาพให้ชวนเอะใจ ว่าตอนนี้หนุ่มทอยนั้นกับสาวนางแบบจีน่าวิรายากำลังซุ่มสานความสัมพันธ์กันหรือเปล่าค่ะ โดยเจ๊มอย108ได้เผยภาพของทอยปฐมพงศ์แล้วก็จีน่าวิรายานะคะ ที่ลงภาพไปเที่ยวน้ำตกในอินสตาแกรมที่คล้ายกัน พร้อมระบุว่าเราจะต้องเสียใจอีกกี่รอบ เราจะต้องเสียสามีให้ชะนีอีกสักกี่ครั้ง พี่ทอยจะไปหาจีน่าไม่ได้นะ เพื่อนแหละ แค่เพื่อนมั่นใจ #EP เมียทอย แม้หนุ่มทอยแล้วก็สาวจีน่าจะไม่ได้ลงในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นัก จนอดคิดไม่ได้ว่าไปด้วยกันมาหรือเปล่า แถมแคปชั่นของทั้งคู่นะคะ ยังชวนให้คิดว่าแอบสื่ออะไรถึงกันหรือเปล่า โดยหนุ่มทอยบอกว่าเดี๋ยวปัจจุบันก็พาเราห่างจากอดีตไปเรื่อยๆเอง ส่วนทางด้านสาวจีน่าก็ลงไว้ว่ารักน้ำรักปลารักเราด้วยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่าเจ๊มอยยังปล่อยภาพเด็ดเป็นภาพความใกล้ชิดของหนุ่มทอยแล้วก็สาวจีน่าที่นั่งเคียงข้างกันอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ จนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่าถ้าคบกันจริงก็รู้สึกช็อกเลย เพราะทอย move on ไวมาก เพิ่งเลิกกับมุกไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมนี้เอง บางรายก็บอกว่าคู่นี้น่ารักดีค่ะ ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาสรุปเองนะคะ ว่าจะใช่แฟนกันจริงหรือเปล่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Feed Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ